ตอนนี้เรากำลังทดสอบกล้องนะฮะวันนี้นะครับ เรามาที่ตลาดนัด เอ่อ ตลาดนัดอะไร ตลาดนัดอะไรครับ
ตลาดนัดนวลสวรรค์
ตลาดนัดนนสวรรค์นะนี่ครับโอ้ซื้อมาซื้อได้อะไรบ้าง
มีเสื้อมีเสื้อครับผม
เสื้อใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ผัก
นี่เสื้อแล้วก็ผัก
ใช่
นี่ครับโอ้มีใครมาบ้างมีใครมาบ้างเต้ย
เต้ย Channel
เต้ยด้วยใช่ไหมนี่โอ้เยี่ยมเยี่ยมนี่ <laughs> โอเคนะครับอุ้ยมีปลา มีปลา นี่มีปลาด้วย มีปลา มีขนม มีของกินเพียบเลยครับ
ฝากช่องด้วยนะคะจันทิมาทาว
นี่ครับ ช่องอะไรครับ
Channel ค่ะ
จันทิมา Travel Channel อ๋อ
ใกล้จะบานค่ะฝากช่องด้วยนะคะจันทิมาทาว
จันทิมานะฮะ
Channel
ได้ครับ นี่คือตลาดนัด บ้านโนนสมบูรณ์นะฮะ นี่ตลาดนัดบ้านโนนสมบูรณ์ครับอุ้ยมีเจอส้มตำเจอส้มตำเจอส้มตำเจอเขียด เจอเขียด นี่
จะเขียดเขียดเมื่อกี้นะ
โอ้ไม่ใช่ปัด
หอยจ้ะ
ไม่ใช่เขียด หอยหอยเฮ้ยส้มตำร้านนี้
อะไรของจ้าเนี่ย
ส้มตำร้านนี้น่าสนใจ นี่ส้มตำโอ้ส้มตำน่ากินอ่ะส้มตำนะฮะตำอะไรบ้างร้านนี้คนเยอะแสดงว่าขายดีเนี่ย อร่อย
เป็นตำ
ฮะพี่โจ๊ตเหรอครับ ใช่ไหม ใช่ อ๋อ
ตำค่ะ เป็นตำกุ้งค่ะ
ตำอะไรครับตำอะไร
อันนี้เป็นตำมั่วกุ้งค่ะ
อันนี้อ๋อของของ
ตำมะม่วงกุ้ง อ๋อตำมะม่วงกุ้งนะครับ ไหนดูซิอ๋อตำแบบนี้เหรอตำอีสานใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นตำลาวค่ะ
<coughs> ตำแบบอีสานนะฮะ
ใส่ไอ้แบบนี้ดีไหมคะ
ดีคุณออมมันละมียำยำทะเลด้วย
อุ้ยน่าเอาเนาะ
เออยำทะเลกินเล่นไหม
อันนี้ตำตำหรือยัง
ตำค่ะ
ตำก็ได้ตำก็ได้
เอาไหมเอาไหม
โอ้โห
แม่รอนานแล้ว
ทดสอบ
เอานี่ดิมันมีมีกุ้งกับอะไรอ๋อมีกุ้ง
กุ้งกับปูค่ะ
นี่ปลาร้านัวปลาร้านัวนะฮะ
มาแล้วจ้าอันนี้
<coughs> อันนี้ผมทดสอบกล้องเอ่อ Samsung S 21 Ultra นะฮะสองสองกล้องเลยเนาะนี่ครับ โอ้หล่นไปใส่น้ำปลาร้าที่เถอะ
ขอกันน้ำค่ะ รุ่นนี้กันน้ำ
กันน้ำออกนะฮะ นี่เขาเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท อ๋อหกสิบบาทเนาะ
เอานี่เอานี่ตำแบบนั้นได้เอา
รวมหรือเปล่าคะ
กุ้ง
ถ้ารวมแปดสิบ
อ่ะ
รวมแปดสิบ
ไม่
เมนูอะไรไหนดูสิมีมีกุ้งมี
ไม่หวานเอาแซ่บๆมีกุ้งกับปูค่ะ
กุ้งกับปูใช่ไหมอ๋อ กุ้งกับปู อันนี้ปูมาจากไหนครับเนี่ย
หาด
ทะเล
มหาชัยค่ะ
บางเบิด หาดบางเบิดหรือเปล่ามหาชัยไม่เอา
สมุทรสาคร
<laughs> มาจากทะเลใช่ไหมอ๋อ
มาจากหาดบางเบิดหรือเปล่า ถ้าไม่มีส่งให้ได้นะ พี่เล็กส่งให้ได้
อ๋อค่ะ
นี่เขาเรียกตำซั่ว
เป็นมั่วกุ้งค่ะ มั่วใส่กุ้งสดค่ะ
ตำมั่วกุ้ง ตำมั่วกุ้งนะฮะ
มีไอ้นี่ด้วย เอาของพี่ของผมเท่าไหร่
ตำมั่วกุ้งตำมั่วกุ้ง
หกสิบสองครกค่ะ ร้อยยี่
ตำมั่วกุ้ง กี่บาทนะ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
โอ้โฮ
โอ้ยปลาร้านัวมาก
ตำมั่วกุ้ง แต่แต่ว่าไม่ค้าไม่มั่ว
อ๋อเหรอ อ๋อร้านนี้เหรอ
อ๋อเหรอร้านก้อยเหรอ
คือรู้ลูกค้าประจำ
คนไหนเจ้าของร้าน คนนี้เจ้าของร้านเหรอ
ข้างบนนะคะเจ้าของร้าน
ร้านส้มตำเนี่ย
อ๋อ น้อง
อ๋อ คนนี้ใช่ไหม ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อค่ะ
น้องอ้อนะ โอ้น้องอ้อขายกี่ปีแล้วครับเนี่ย
เพิ่งจะขายได้สองเดือนค่ะ
เพิ่งขายสองเดือนแล้ว โอ้ยแล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ย
ต้องลอง ลองดูค่ะเผ็ดอยู่ใช่ไหมคะ
ขอลองดูเนาะ อ๋อแต่แต่แต่ว่าเรามีประสบการณ์แบบไปไปชิมไปกินมาหลาย ๆ ที่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
แต่เพิ่งจะมาลองลองขาย
ตามกินเองค่ะ
ทำกินเองเนาะ
ของพี่ไม่หวาน
เป็นไงบ้างกินได้ไหม
อร่อยมากเลย
อร่อยมากนะ
ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าไง
รีวิวตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ลูกค้าลูกค้าบอกว่าไง เอาตังค์กูคืนมา
ฮะ ร้านนี้อร่อยนะ ชื่อชื่อร้าน
ต้องถามลูกค้าค่ะ
ลูกค้าการันตีว่า
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านอ้ายเซียงสีค่ะตรงนี้
ร้านลาบ
อ๋อ ร้านลาบ อันนี้ร้านเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อร้านลาบ นี่ อันนี้ อันนี้แนะนำหน่อยนี่อะไรเอ่ย
อันนี้ผักดองค่ะ
ไม่ใช่ผักเสี้ยนดองเหรอ
ไม่ใช่ผักเสี้ยนกับต้นหอมกับกะหล่ำปี
ต้นหอมนะ อ๋อ ต้นหอมนะครับ แล้วมีอะไรบ้าง ร้านนี้เขาขายอะไรบ้าง
ก็ถ้าถ้ามีตลาดนัดก็จะเป็นส้มตำ
อ๋อแม่ปวด
ส้มตำ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
ตำซั่วตำมั่ว
ไม่ฉี่ได้ไหม
ตำซั่วตำมั่ว
นะฮะ
แล้วก็ตำทะเล
ตำซั่วตำมั่วตำทะเล
มันตะก็ป่าไปก่อนเลย เอานี่ไปด้วยกันนะ
โอ้ นี่
เอาแม่ไปเข้าห้องน้ำกัน
อันนี้ของใครเอ่ย
ค่ะสองโค้กรออยู่
อืม อันนี้อันนี้หมดแล้วหมดเลยหรือว่ามีอีกนะ
รวมกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะ
วันต่อวัน
อ๋อ
ไอ้ก้อยไปก่อนเลยพาพาย่าไปเข้าห้องน้ำ
ที่ไหน
ห้องน้ำข้างบนไปบ้านนะเขาไม่เข้า ไม่ฉี่เขาไม่เข้า อันนี้พี่เอาพิเศษนะพี่พี่หยิบเองได้ไหมอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาจานมาพี่หยิบเองพี่
ไม่ต้องเอาที่หนีบดิ ที่หนีบที่หนีบ
อืมเอาช้อนก็ได้ค่ะ
อันนี้จ้า ก็ได้ค่ะ ตำหวานมาหันใจแล้ว
เฮ้ยแต่หอมเนาะ
ตำหวานคุณใกล้แล้ว
หอมมากเลยนะ
อ๋อหมายถึงว่าเอาเพิ่มอีกโค้กหนึ่งใช่ไหม ใช่ค่ะ เมื่อกี้ความดันเท่าไหร่
อุ๊ยตายแล้วกุ้งนึกว่าเยอะนะเนี่ยมีแค่นี้เอง
เพิ่มอีกสองโค้ก
มันหอมอะ หอมปลาร้าเขานะ
ป้าอันนี้เราจะใส่เราจะใส่มะละกอด้วยไหมอะ
ฮะ เดี๋ยวไปแอบส่องก่อน
ทำเป็นเกาเหลาก็ได้ค่ะ
มามาจากทะเล
นี่
มาจากทะเลมากินของทะเล
โอ้
ให้พี่ส่งให้ได้นะ
น่ากินอะ
พี่มีกุ้งมีหมึกนะ วันนี้พอดีเอาอาหารทะเลมาทำบุญที่วัด
อื้อฮือ
ที่เอ่อสำนักสงฆ์อะไรนะป้าอยู่อะไรนะแต่อยู่ทะเล
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ก็กินของทะเลไม่เคย
นี้สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทเอง
เบื่อ
อ๋อสี่สิบบาท
ดูคลิปพี่โจอยู่ใช่ไหมโจดู
ที่เขาไปด่ากันเยอะๆนะครับ โอ้ขอบคุณนะที่เขาไปเม้นด่ากันนะครับ
เตะดาจากลุงพลนะตอนนี้ไม่ไปแล้วไม่ให้ไปแล้ว
ลุงพล
อืม
พอแม่ไปแล้ว ยอดตก
อ่า ต่อไปของเธอ
ของพี่เผ็ดใช่ไหมคะ
จ้ะแต่ไม่หวานมากนะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ
ดูโจอยู่
ดราม่าเยอะเกินก็เลยให้ออกมา
อ่าถ่ายคลิปอยู่นะฮะถ่ายคลิปอยู่นะ
ดูเริ่มดูตั้งแต่ของเจ๊อะไรนะยำเจ๊เดีย
เจ๊เดีย
อันนี้คือยำใช่ไหม
ระยำนะคะ อันนี้เป็นที่เขาจะเอาเป็นเกาเหลาใช่ไหมคะ ไม่ใส่เส้นใช่ไหมคะ
ตำเกาเหลา
โอเคค่ะ
อู้
น้องคิดเงินไปเลย
ประทานโทษ
ได้
นะ
กินกันไปเลยนี่
ค่ะ
โอ้
แต่ที่จริงน้องเขาจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่มีขายให้คนอื่น
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะไม่เป็นไร
อื
ก็วายแล้วค่ะ
ม ไม่ได้อยู่ค่ะเนี่ยได้สองสามครกอยู่
ค่ะ
ใส่ใส่อันนี้เยอะๆชอบอ๋ออันนี้ใช่ไหมอันนั้นจานหนึ่งแค่นี้ใช่ไหมที่ทำไว้ใช่ไหมค่ะนี่จานหนึ่งเขาทำแค่นี้เราใส่ก็ไปเล่มเลย
นี่เป็นคลิปแรกฉลองโทรศัพท์ใหม่เลยนะเนี่ย
ใช
รู้เป่ล่า
เราเราเราไปเปิดห้างกันมาคนละเครื่อง
นี่ <laughs>
นั่นเขา
ไหนของคุณรุ่นไหนมาดูที
เออรุ่นเดียวกันละค่ะ
อะไรนะ S ยี่สิบเอ็ด Plus Ultra ใช่ไหม โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยฮะ
ยังไม่ได้ลองเขาลองแล้ว
ขนาดถ่ายย้อนแสงยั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 งสวยเลย นี่แบบนี้ใช่ไหม
ชิมไหมป้าชิมดิ
ไม่ชิม
ชิมได้นะคะ ชิมไหมคะ
มามาพี่ชิม
เอารสชาติอีสาน นี่ อันนี้เขาเรียกตำเนาะไม่ใช่ยำเนาะ
ตำ
ตำตำนะฮะตำอีสาน
เกาเหลารวม
อ่ามาเลยครับมาเลยครับว่างพอดีเลยครับ
เป็นไงคะ
เออเพราะ
เฮ้ยยังไม่ได้ใส่ขอโทษค่ะ
พี่เขา อ๋อเขายังไม่ได้ใส่มะนาว
ยังไม่ได้
พี่ก็ชอบกินเปรี้ยว
ตำกุ้ง
ๆนี่ครับตลาดนัดนี่คนเยอะนะครับ เป็นตลาดบ้านๆนะตลาดแบบสองฝั่ง นี่บรรยากาศตลาด เอ่อ
เอารวมนะคะ
บ้านๆนะแบบนี้นะนะครับ
เผ็ดไม่หวานเปรี้ยวเผ็ดไม่หวานนะคะ
บ่เปรี้ยวเด้อบ่เปรี้ยวเด้อ
โอ้ย
ไม่เปรี้ยวมาก เอาพอดีไม่หวาน
ใจเลย
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เอามาไงไปซื้อตรงนู้น แถมได้อยู่ใช่ไหมคะ คิด
ได้
โอ้
ตังค์
ค่ะ
เยี่ยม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 
คิดตังค์ไปเลยนะ คิดตังค์ไปด้วยนะ อย่าขาดทุน
แคปหน้าจอไงเอ่ย เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่น่ากิน
ค่ะ
นี่เห็นไหม
น่ากินมาก อันนี้เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้คิดเท่าไหร่เนี่ย
อะไรแม่ค้าก็คิดไปเลย
ห้าสิบบาทได้ไหม
ให้ได้กำไรอย่าให้ขาดทุนก็แล้วกัน
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ครกใหญ่
พวกใหญ่ๆโอ้นึกว่านึกว่าห้าสิบบาท
ได้เลย
เฉพาะมะเขือเทศ
เกือบสองโลแล้วนะนั่นน่ะ
โอ้เป็นกิโลเลยใช่ไหม
เฉพาะมะเขือเทศห้าสิบบาท
อ๋อ นี่ส้มตำแบบ เฮ้ยเขาเรียกว่ายำใช่ไหม
เกาเหลาเกาเหลา
อ่าเป็นเกาเหลารวม
อ๋อเกาเหลารวม กุ้ง กุ้งปู กุ้งปูน้ำเต้าฮะ
นั่นในในโชว์แล้วเอา
นี่เป็นไง
นะโอเคไหม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแซ่บแซ่บแซ่บมามามาแซ่บแซ่บแซ่บอ่าต่อไปตำอะไร
อ่าแซ่บเลย
ต่อไปตำอะไรครับ
ต่อไปยังไม่ได้ตำ
อ้าวเมื่อกี้เขาสั่งไม่ใช่เหรอ
หวยเมื่อกี้ไง
ตำอ๋อตำไปนี่
ลืมใช่ไหม
คนที่เขาสั่งอ่ะ
เขาส่งแล้วเขาไปไง
ผู้ชายอ่ะ เออ
ตำรวม
เขาสั่งไว้ เอาอีกสักหน่อยนึง
ตำรวมไม่ไม่หวาน
อืม
นั่นแหละ
โอ้พี่กินนิดเดียวพี่ปวดท้องเลยนะเนี่ยท้องว่าง
ตำรวมไม่หวาน นี่ครับ มีแววนี่เนี่ยนะ มีแววเปิดร้านได้นี่นะ
แล้วเขาเปิดเขาอยู่แล้วไง
เปิดร้านอยู่
อ๋อ ก็เปิดร้านอยู่เนาะโอ้
ร้านอยู่ไง
ร้านเขาอยู่ข้างบนโน้น
ร้านลาบเลย จริงๆ
อ๋อ ร้านลาบ
คือเสริมสวยค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ๋องานอดิเรกคืองานเสริมสวย
งานหลักงานหลัก
งานหลักงานเสริมสวย
งานหลักคืองานเสริมสวย อ๋อ ปกติก็จะมีร้านลาบอยู่เขาเรียกบ้านโนนสมบูรณ์ใช่ไหม
บ้านไม่สวรรค์ค่ะ
ตลาดแรก โนนสวรรค์
โนนสวรรค์เหรอ
ตลาดแรงนนสวรรค์
อ๋อตรงนี้
นครสวรรค์ก็บ้านเดียวกับบ้านเราดิ
เออ อันนี้มันโนนสวรรค์
สมบูรณ์ฝั่ง
โนนสวรรค์โนนสมบูรณ์ตรงข้ามกันเนาะ โอ้ครับ นี่ อ๋อ นี่คือเป็นส้มตำตำแรงไม่ได้กระเด็นเข้าตาเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ กับวิถีชาวบ้านนะครับตำส้มตำขายกันแบบนี้นะ หน้าบ้านนะครับ ก็ประมาณช่วงเย็นๆเนาะเขาก็ ตำเสร็จแล้วเขาก็ เอ่อเก็บร้านเก็บอะไรกันนะฮะ ผมลืมไปผมมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ